วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่หลายคนอาจจะรู้สึกว่าไกลตัว หรืออาจจะรู้สึกว่าเป็นเรื่องน่ากลัวนิดๆ นั่นก็คือเรื่องของพระวินัยครับ พอพูดถึงพระวินัยหลายคนจะนึกถึงข้อห้ามยุบยับเต็มไปหมด เป็นเรื่องของพระเท่านั้น เราเป็นฆราวาสไม่ต้องไปรู้หรอก แต่หลวงพ่อท่านเคยสอนไว้ว่า การที่เราเป็นชาวพุทธ การได้ศึกษาธรรมะและพระวินัยไว้บ้างเนี่ยมีแต่ประโยชน์นะครับ มันทำให้เราเข้าใจพระพุทธศาสนาได้ลึกซึ้งขึ้น รู้ว่าอะไรควร อะไรไม่ควร เวลาเราไปทำบุญไปวัด เราจะได้ปฏิบัติตัวได้ถูกต้อง ไม่ไปสร้างความลำบากใจให้พระท่าน หรือเผลอไปทำท่านต้องอาบัติโดยไม่รู้ตัว วันนี้เราจะมาเริ่มกันที่ข้อที่สำคัญและร้ายแรงที่สุดก่อนเลยนะครับ เขาเรียกกันว่า ปาราชิก คำว่าปาราชิกเนี่ยแปลตรงๆก็คือผู้พ่ายแพ้ครับ ถ้าเปรียบกับการแข่งขันฟุตบอลก็เหมือนโดนใบแดงไล่ออกจากสนามเลย คือหมดสิทธิ์ที่จะเล่นต่อในเกมนี้อีกต่อไปแล้ว สำหรับพระภิกษุ การต้องอาบัติปาราชิกก็คือการขาดจากความเป็นพระทันที ไม่สามารถกลับมาบวชใหม่ในชาตินี้ได้อีก ถือเป็นเรื่องที่ร้ายแรงที่สุดครับ ปาราชิกมีทั้งหมด สี่ ข้อ วันนี้เราจะคุยกันแค่ข้อแรกข้อเดียวก่อนนะครับ เอาแบบค่อยๆทำความเข้าใจกันไป ข้อที่หนึ่งคือการเสพเมถุนครับ พูดภาษาชาวบ้านเอาง่ายๆก็คือ การมีเพศสัมพันธ์นั่นเอง ไม่ว่าจะกับมนุษย์ผู้หญิง ผู้ชาย กับสัตว์ หรือแม้แต่กับอมนุษย์ก็ตาม ถ้าล่วงละเมิดข้อนี้เมื่อไหร่ก็ขาดจากความเป็นพระทันทีในขณะที่ทำเลย ทีนี้คำถามคือทำไมข้อนี้ถึงร้ายแรงที่สุด เราต้องย้อนกลับไปดูที่หัวใจของการบวช การบวชเป็นพระคือการออกจากกาม คือการสละบ้าน สละครอบครัว สละความสุขทางโลก เพื่อมุ่งหน้าไปสู่หนทางแห่งการดับทุกข์โดยเฉพาะ การมีเพศสัมพันธ์ซึ่งเป็นสุดยอดของความสุขทางกามคุณ มันจึงเป็นการกระทำที่สวนทางกับอุดมการณ์ของการบวชอย่างสิ้นเชิง หลวงพ่อท่านเคยเปรียบเทียบให้ฟังง่ายๆว่า การบวชก็เหมือนการลงเรือเพื่อจะข้ามฝั่งมหาสมุทรแห่งความทุกข์ วัฏสงสาร ไปสู่ฝั่งพระนิพพาน การรักษาศีลข้ออื่นๆที่ผิดพลาดไป ก็อาจจะเหมือนเรือมีรูรั่วเล็กๆน้อยๆ ยังพออุดพอแก้ไขกันไปได้ แต่การทำผิดปาราชิกข้อที่หนึ่งนี้ มันเหมือนเราจงใจเจาะรูใหญ่ๆ ที่ใต้ท้องเรือของตัวเองเลยครับ เรือมันก็จมลงตรงนั้นไปต่อไม่ได้แล้ว แล้วสำหรับเราที่เป็นฆราวาส การรู้เรื่องนี้มีประโยชน์อย่างไร อย่างแรกเลยคือการป้องกันครับ เราจะได้รู้ขอบเขตในการปฏิบัติต่อพระภิกษุ รู้ว่าท่านมีข้อจำกัดอะไร ไม่ทำตัวใกล้ชิดสนิทสนมเกินงาม หรือสร้างสถานการณ์ที่สุ่มเสี่ยงให้ท่านต้องลำบากใจ อย่างที่สองคือการมีปัญญาเมื่อเจอกับข่าวสาร ทุกวันนี้เราเห็นข่าวพระที่ไม่ดีเยอะแยะไปหมดเลยใช่ไหมครับ พอเห็นข่าวพระเสพเมถุน บางคนก็หมดศรัทธา เหมาไปเลยว่าพระทั้งศาสนาไม่ดีเหมือนกันหมด อันนี้เรียกว่าเราขาดปัญญา ถ้าเราเข้าใจพระวินัย เราจะรู้ว่าบุคคลนั้นได้ขาดจากความเป็นพระไปตั้งแต่ตอนที่ทำผิดแล้ว เขาเป็นแค่คนธรรมดาที่ห่มผ้าเหลือง เราต้องแยกแยะระหว่างบุคคลกับพระศาสนาให้ได้ เหมือนเรามีแอปเปิลอยู่เต็มตะกร้า พอเจอผลที่เน่าหนึ่งผล เราก็แค่หยิบผลที่เน่าทิ้งไป ไม่ใช่เททิ้งทั้งตะกร้าใช่ไหมครับ ศรัทธาของเราก็จะไม่สั่นคลอนไปกับเรื่องพวกนี้ และที่สำคัญที่สุด คือมันสะท้อนกลับมาที่การปฏิบัติของเราเองครับ การที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติข้อนี้เป็นข้อที่ร้ายแรงที่สุด แสดงให้เห็นถึงว่ากามราคะนี้ มันเป็นเครื่องร้อยรัดที่เหนียวแน่นและมีพลังมากขนาดไหน แม้แต่เราเป็นฆราวาสรักษาศีลห้าข้อสามเราก็ยังรู้สึกว่ามันยากเลยใช่ไหมครับ ดังนั้นการเห็นความยากลำบากของเส้นทางพรหมจรรย์ จะทำให้เราหันกลับมาดูใจตัวเอง มีสติรู้ทันความอยาก ความใคร่ที่เกิดขึ้นในใจเราบ่อยๆ ไม่ต้องไปกดข่มมันหรอกครับ แค่รู้ทันมันไปเรื่อยๆ เห็นว่ามันก็เป็นของไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป การที่เราคอยรู้ทันกิเลสในใจเรานี่แหละครับ คือการปฏิบัติธรรมในชีวิตประจำวันที่ยอดเยี่ยมที่สุดแล้ว เห็นไหมครับว่าแค่พระวินัยข้อเดียวเนี่ยก็สอนอะไรเราได้เยอะเลย สรุปง่ายๆนะครับ ปาราชิกข้อที่หนึ่งคือการเสพเมถุน เป็นความพ่ายแพ้ของการบวชโดยสิ้นเชิง การรู้เรื่องนี้ช่วยให้เราปฏิบัติตัวได้ถูกต้อง มีปัญญาไม่หวั่นไหวไปกับข่าวเสียหายหาย และยังเป็นเครื่องเตือนใจให้เรากลับมาดูใจตัวเองด้วย สำหรับวันนี้ก็พอเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาคุยกันต่อในปาราชิกข้อที่สอง ซึ่งเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากๆเลยคือเรื่องการลักทรัพย์ ทำไมเรื่องนี้ถึงร้ายแรงขนาดทำให้พระต้องปาราชิกได้ ไว้มาติดตามกันนะครับ